สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับอของวันที่ สิบสาม เดือนพฤษภาคมนะครับ วันที่ สิบสาม เดือนห้านะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งเป็นวันพฤหัสบดีนะครับ รอบเช้าก็ออกไปแล้วนะครับ ผลปรากฏว่า แปด เข้านะครับ เป็นตัวกันนะ แปด เข้าตัวกันก็ ไม่รู้จะได้รับทรัพย์กันหรือเปล่าบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ถ้าเกิดมาเลือกแบบตามที่อาจารย์เลือกเก้ากับศูนย์นะ คงจะอดเลย ถ้าเกิดใครเลือกตัวกันอย่างที่อาจารย์เคยพูดไว้มันก็คงจะได้อยู่ แต่ต้องรูดนะ เจาะมันไม่เข้านะครับ ประมาณนี้ ก็มันออกแปดเจ็ดสาม เจ็ดแปดอะ ประมาณนี้แหละ มันต้องรูดอย่างเดียวถึงจะเข้าถึงจะได้นะครับ อ่า ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย อ่าสำหรับหุ้นนิเคอิก็จะมีลงให้วันละสองรอบนะครับ ก็คือรอบเช้าที่ผ่านไป เก้าโมงครึ่ง แล้วต่อไปก็เป็นรอบบ่าย บ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงตรงนะครับ นิเคอิก็คือหุ้นของญี่ปุ่นนะครับ ของประเทศญี่ปุ่นนะ อ่าสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับ สำหรับสมาชิกเก่าก็กดถูกใจอย่างเดียวนะครับ อย่าไปกดติดตามอีกรอบนะ อ่า ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่ให้ความ เอื้อเฟื้อเห็นใจช่อง วี ไอ พี ช่องเล็กๆ เพิ่งจะเปิดมาแค่ปีเดียวเองนะครับ อ่า ถ้าเป็นคนก็คือกำลังจะหัดเดินกำลังจะอะไรนี่แหละกำลังเด็กๆอยู่ว่างั้นเถอะน่ารักน่ารัก แต่เจ้าของ วี ไอ พี เนี่ยแก่งักแล้วนะครับ บอกไว้ก่อน <laughs> ขอขอบพระคุณนะครับ <laughs> อยู่อีก สามสิบ ปี ยี่สิบ ปีถึงไหมเนี่ย <laughs> จะพยายามนะครับ อาจจะนับวันช้าลงช้าลงนะการทำคลิปต่อไปนี้ เพราะว่าอายุมันจะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งถึงร้อยปีอะไรเงี้ย <laughs> อ่านิเคอิบ่ายนะครับ เราก็มาดูกันนะ นิเคอิบ่าย อ่า เห็นไหม นิเคอิบ่ายวันที่ สิบสาม เดือนห้า เด่นบนล่างนะ สี่ ห้า หก นะครับ เน้น สี่ กับ ห้า นะ ตัวกันคือ หก นะครับอืมสี่อะไร สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง จดเอาทุกตัวนะครับ จดเอาทุกตัวนะ ตัวกัน หก นะครับ หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม นะครับ ตัวกันนะ สำหรับเด่นบนล้วนๆก็คือ สาม สี่ ห้า หก นะครับ เน้นที่ สาม สี่ ห้า นะครับ อ่า แล้วก็มาวิเคราะห์กันนะครับ คราวนี้นิเคอิบ่าย วิเคราะห์ วิเคราะห์ว่าอะไรน่าจะมานะครับ อ่า เดี๋ยวนะครับ อืม เดี๋ยวนะครับ อืม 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 เดี๋ยวนะครับ เอา อืม อืมทำไมไม่ขึ้นล่ะ อืม มาทางนี้นี่เอง เอ้า สี่ห้านะครับสามสี่ห้านะครับอ่าสี่ห้านะครับ อันนี้คือเด่นนะครับเด่นนะครับประมาณนี้ สี่อะไรคราวนี้เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ สี่แปดนะครับ สี่แปดนะ วงเอานะครับอันนี้คือเด่นนะ ห้าแปด สี่เจ็ดอ่าสี่เจ็ดก็มีห้าเจ็ดนะครับ สี่สามไม่มี สี่เจ็ดสี่แปด สี่เก้าขอเป็นสี่เก้าแล้วกันนะครับสี่เก้านะ สำหรับหก หกเก้าหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสองกับหกสามนะครับอ่าตัวกันนะหกนะครับถ้าเกิดใครชอบตัวกันก็หกสองกับหกสามนะครับสมมติว่าสี่กับห้านี่ก็คือตามนี้เลยนะครับในวงกลมสีแดงคือเด่นนะครับที่รองสี่ศูนย์สี่หนึ่งคือตัวกันตัวรองนะครับห้าศูนย์ห้าหนึ่งคือตัวรองนะครับ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่แปดแปดสี่ สี่เก้าเก้าสี่ ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าแปดแปดห้า ห้าเก้าเก้าห้านะครับไปกลับบนล่างนะครับต้องรอบคอบในการนั้นนะครับก็ประมาณนี้อ่า เราก็มาดูเด่นบนที่คราวนี้ เด่นบน นี่นะครับเด่นบนนะสามสี่ห้ามันชนกับห้องบนสี่กับห้าก็แสดงว่าสี่กับห้านี่เน้นบนนะเน้นบนกันล่างนะครับประมาณนี้นะเพราะว่ามันมาชนกับล่างเนี่ยสี่ห้าสามสี่ห้าอันนี้หกมันเลยไปอันหนึ่ง ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะก็ขอให้ทุกท่านเป๋าตุงแห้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 งนะครับพบกันใหม่นะครับนิเคอิ เช้าพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันศุกร์นะเช้าพรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับก็ โชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงรับทรัพย์ครับสวัสดีครับ